สุขสันต์วันสงกรานต์เอาไอ้นี่
เอ๊ะ
เอากระมัง เอากระมังในห้องน้ำออกมาลูก
อันนี้ยามาริ อันไหนอ่ะ
ฮะ
สีขาว
อ๋อดินสอพอง ดินสอพอง
ดินสอพอง
เออ
ไม่เอาออกไม่ได้
อ่าอ่ะช่วยมันดิอ่ะช่วยมันดิ หนูว่าตัวยาวหนูไปเอาที่เขา
เนี่ยมันอยู่
อ๋อแต่แต่ตาของมันติด
ติด ติดไปเถอะ
เอาละ เอามา
เขาบอกให้เหมยอะซื้อพวงมาลัยมามันเอ้ยเขาบอกให้เหมยซื้อดอกมะลิมาเหมยมันไปซื้อพวงมาลัยมา
ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกัน
ได้ก็เหมือนกัน ก็มาแกะใส่ไง
เฮ้ยยักษ์
อ่ะ
ที่เขานั่งขาย
มาทำกรอบ เขาทำก่อนเขาจะทำ
ระวังมันเปื้อนทำไมมันเปื้อนแบบนี้
ราดอย่างนี้เลยเหรอ
ลดนิดหน่อย ถ้ามือก็นิดหน่อย อ่า
ขอให้ยายมังอายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ
แค่นี้เหรอทองไหลมาเทีมา
ขอให้หนูเป็นเด็กด เออ เรียนเก่งๆ พูดง่ายๆ เชื่อฟังง่ายๆเข้าใจไหมลูก
เมื่อกี้เจะเหมือนพูดว่าอะไรวะ
สิ่งที่ผู้ใหญ่บอก สิ่งที่ผู้ใหญ่สอน เป็นสิ่งที่หนูอ่ะควรทำเพราะเขาเป็นสิ่งที่หวังดีนะลูกนะ
แกะนิด แกะยังไง
อืม
แกะไม่ออก
บิดนิดหน่อย
อะไรนะ
บิดแค่หัวนิดเดียว อันนี้มันดินสอพองเอามาทำอะไรกัน ใช่
มาปะหน้า
เราก็มาปาดหน้ากันจ้า
ไม่เห็นได้เลยนี่ยามังยังไม่เคย
เออ
มันไม่ได้อ่ะ
ก็ละลายน้ำในนั้นเลย เอาละลายน้ำเลย
แล้วเป็นอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่
โอเค
นี่
ไอ้หนูทำยามังว่าง
นี่
มาถือให้หน่อยได้แล้ว
ทำยามังว่าง
ถือให้หน่อย
นี่
เอาใช้หมดเลยเหรอ
นี่ นี่
อืม
ทำยา
นิดหน่อยพอ
นี่เอาอีก
ปั๊บ
เอาอีก
อ่ะพอแล้ว
แกะให้หน่อย
นี่มันไปละลายในน้ำเลย ไม่ต้องแกะ
อ่ะมาหนูมา อ่ะมา
ขอให้มาอายุมั่น
จะไปปิว
ค่
มาไหว้
อืม
ะ ขอบคุณค่ะ
มาไหว้ ทำไมไม่เคยหนูเดิมเลย
เหมือนของเขาอ่ะ
เออ ขอให้หนูเรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ละลายในน้ำไป
มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะ
มันแกะไม่ได้ แกะได้เยอะมากเลย
โอ้ยมันจะแกะมันทำไมวะ อืม
ฮีฮีฮี
อืม
แกะให้หน่อย
เป็นของเล่นไปเลย
แกะให้หน่อย
แกะให้
มันผสมกับน้ำแล้วก็บิดนิดหน่อย
อ๋อ เข้าใจละ เอามือแตะนะ แล้วก็แตะดินสอพอง
อืม มา
เย็นจัง
มา
โอ้ยทำไม
มา มา เออ อ่า
ขอให้ยายมังสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะไม่ไม่
เหมยเทเยอะไปนะเทเยอะไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เทก็ นั่นแหละ เราก็ต้องเทเยอะๆนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะลูก
เดี๋ยวไปไหว้เยยุกับตาทวดอีกนะเหมยไม่เหลือ
นะค เชื่อฟังผู้ใหญ่นะลูกนะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
ถ่ายเลยค่ะ
ทำก่อนถือให้หน่อย ถือเองอาคิว
ไปคิวถ่ายคนเดียว
แล้วตะคริวทำยัง
ยัง
ใช่
นี่ไง
เอาที่ไปคิวถ่าย
อ่าหาทำให้ตะคริวด้วยอ่าอ่าทำให้ตะคริว
อาคิวมานั่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่าตะคริวมานั่ง อ่าตะคริว อ่ากระเยบ
เปื้อนแล้วเนี่ย